สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สามสิบนะครับผม สำหรับวันที่สามสิบแอดมินให้รูดอยู่ที่หกกับศูนย์นะครับผม หกดับไปนะครับผมก็มาเฉพาะศูนย์นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม ศูนย์ก็จะมาศูนย์หนึ่งนะครับผมในรอบปกติ แล้วก็สี่ศูนย์ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม แอดมินเจาะ ไม่เข้านะครับผมก็เข้าเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับวันที่สามสิบเอ็ด แอดมินจะให้รูดอยู่ที่ห้านะครับผมกับเจ็ดชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ และก็ห้าหกนะครับผม สำหรับเจ็ด จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้านะครับผม สำหรับเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ดนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม หนึ่งห้าสาม แปดห้าสี่ เก้าเจ็ดสาม แล้วก็แปดเจ็ดสี่นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม เข้าฟรีนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ